Insight นะครับจะช่วยให้แบรนด์สามารถ unlock เข้าไปในจิตใจของ consumer ได้อย่างมีความหมายครับ
และ Insight นะครับก็จะช่วยให้นักการตลาดสามารถวิเคราะห์และวางแผนกลยุทธ์ที่ดีที่สุดให้กับแบรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ นิวมาวิจักรครับ
สวัสดีครับ แพนจรุงธนาภิบาลครับ
พบกับเราสองคนนะครับกับรายการ The Untold Insight ครับ ในวันนี้ซึ่งเป็นตอนแรกของเรานะครับ เราจะมาอธิบายกันนะครับว่า Insight ในความหมายของทีมของเราเนี่ยคืออะไรครับ แล้ว Insight คืออะไรครับแพน
ก็ Insight นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยมันก็คือการรวบรวมข้อมูลของผู้บริโภค เพื่อตีออกมาเป็นข้อมูลบางอย่างนะครับ แต่ว่าจริงๆ ในเชิงการทำงานของทีมของเราอ่ะ มันคือการเจาะลึกลงไปในความรู้สึกความต้องการของผู้บริโภค deep down ลงไปลึกๆ ลงไปอีก
เราอยากเสริมนะว่าจริงๆ แล้วการที่เจาะลึกลงไปในผู้บริโภคเนี่ยเราเริ่มจากเจาะลึกในเรื่องของ behavior แล้วก็ดูว่าจริงๆ แล้วเขาคิดยังไง การที่เราสามารถรู้ได้ว่าเขาคิดยังไง แล้วเขามีพฤติกรรมยังไงเนี่ยเราก็สามารถที่จะ unlock unlock เนี่ยเป็นคำที่ผมว่ามัน deep มากๆนะ เพราะว่าการที่เราสามารถที่ unlock จิตใจคนใดคนหนึ่งได้เนี่ยมันสามารถเป็น opportunity ให้กับแบรนด์ได้เลย ว่าถ้าเกิดแบรนด์เนี่ยรู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไงชอบอะไรอยากทำอะไรที่ไหนตอนไหน แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะคิดในเรื่องของแคมเปญหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เข้าไปสามารถ engage consumer ได้
ที่ว่าทำไมทุกคนถึงพูดว่า consumer insight มันสำคัญใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าจริงๆ มันมีหลายโรงเรียนมากเลยที่พูดถึง consumer insight แต่ว่าวันนี้เราอยากที่จะปูพื้นก่อนว่า consumer insight ที่เรากำลังจะพูดในรายการของเราเนี่ยคือในเรื่องของการที่เจาะ deep down ลงไปในเรื่องของจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของ consumer ครับพอเรารู้แล้วนะว่า insight มันสำคัญเนาะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มทำ insight กันขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่เราสังเกตนะในการทำในวงการโฆษณาและการตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี myth หรือความเข้าใจผิดอยู่ระหว่างกับคำว่า fact กับคำว่า insight นะครับให้แพนช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง
ก็ถ้าเกิดเป็น fact ใช่ไหม fact ที่เราเข้าใจกันก็คือมันเหมือนแบบข้อมูลที่แบบทุกคนใครๆก็รู้อ่ะเรามองไปก็เห็นละ fact ให้ยกตัวอย่างการเปรียบเทียบ fact กับ insight ครับอ่ะเราก็จะยกตัวอย่างเรื่องของแม่กับลูกเข้ามา เราบอกว่าแม่รักลูก แม่รักลูกเงี้ยคือ fact เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่รักลูก แต่ถ้าเกิดกลายเป็นแบบเรื่องของ insight เงี้ยมันต้องตีความให้มันลึกลึกลงไปยิ่งกว่านั้น เออแม่เขารักลูกเขาแสดงออกยังไง เราเปรียบเทียบว่าแม่รักลูกแต่ insight คือแม่แสดงออกด้วยการรักลูกโดยการให้ของที่แม่ไม่เคยได้ในวัยเด็ก ประเคนให้กับลูก อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษา อาจจะเป็นเรื่องของพวกของเล่นหรือว่าของกินอ่ะที่แม่เขาไม่เคยได้ในตอนเด็กๆ แต่ว่าเขาเอาตรงเนี้ยมาชดเชยในความที่เป็นปมที่เขาไม่เคยได้เอามาให้กับลูก อันนี้มันก็เป็นอีกความรักอีกแบบหนึ่งที่เหมือนกับแม่เขาพยายามเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปในส่วนของลูก
ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่า Insight กับ Facts มันมีความต่างกันเนาะทีนี้เราลองกลับมาดูตัวตั้งต้นสิว่าวิธีการหา Insight ที่มันมีกี่วิธีครับแพน
ก็ถ้าเอาที่พวกเราทำงานก่อนนะเราจะแบ่งเป็น สี่ วิธีหลักๆนะครับพี่นิวก็อย่างแรกก็คือเรื่องของการเฝ้าดู การเฝ้าดูก็คือการที่เราอะไปดูว่าผู้บริโภคเขาทำอะไร เขามีพฤติกรรมยังไง คือเหมือนกับออกไปเปิดโลกนะ ดูว่าตอนเนี้ยภาคเหนือเป็นยังไง คนภาคอีสานเป็นยังไง คนภาคใต้เป็นยังไง มีความต่างยังไงบ้าง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือสมัยนี้มันไม่ได้แค่แบบเราออกไปดูอย่างนั้นแล้วเนาะ เพราะว่าวิธีนั้นมันเป็นวิธีที่เราเรียกว่า old school ก็คือการออกไปทำแบบอ่ะด้อมๆมองๆจดจดจดมีอะไร แต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการเฝ้ามองที่เรียกว่าดิจิตอลอยู่ด้วย เราอาจจะเข้าไปมอนิเตอร์ในเรื่องของ social life หรือพวก social platform ต่างๆเนี่ยว่าเขาคอมเมนต์ยังไง มีพฤติกรรมกดไลค์กับคอนเทนต์ไหน เออ ซึ่งอันนี้มันผมว่าสมัยนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะมาก ก็วิธีที่สองเราเรียกว่าอะไรนะ การฟังใช่ไหมพี่นิว
การฟัง listening
ซึ่งการฟังเนี่ยมันก็คือเราเราฟังเสียงว่าอ่ะผู้บริโภคเขาทำอะไรกัน เขาพูดถึงเรื่องอะไร ซึ่งอ่ะอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันมี new school สำหรับ listening อยู่ก็คือเรื่องของ social listening tool ต่างๆ ที่ทุกวันนี้บริษัทการตลาดหรือว่าบริษัทเกี่ยวกับสื่ออย่างพวกเราก็มีปรับเข้ามาใช้มากขึ้นเนาะซึ่งการใช้ social listening ตรงนี้ก็คือการเหมือนกับแท็กความสนใจของผู้บริโภคเป็นช่วงเวลาเนาะแล้วก็สามารถเอามาตีเป็นข้อมูลได้ว่ามีการเลือกตั้งหรือว่ามีข่าวจากต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาสนใจเรื่องอะไรกัน เลือกตั้งเขาเขามองหาคนแบบไหนหรือว่าคำพูดแบบไหนที่เขาใช้สื่อสารกันเป็นหลัก หรือแม้กระทั่งเรื่องของแบบอย่างสงครามรัสเซียยูเครนอะไรเงี้ยอะไรที่ผู้บริโภคไทยสนใจแล้วมันต่างกับคนที่อยู่ต่างประเทศยังไงบ้าง การถามนะเหมือนเราถามเขาอะเพื่อให้ได้รู้ถึงคำตอบที่เราอยากจะได้ สมัยนี้ปัจจุบันอะเรื่องของบทบาทของพวกเทคโนโลยีมันก็เข้ามาช่วยเราเยอะ เรามีเรื่องของพวก questionnaire แพลตฟอร์มที่เดี๋ยวนี้ของฟรีมีเยอะแยะนะอย่าง Google Drive หรือว่าแบบอะไรก็ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งเกิดโควิดขึ้นมาในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเรามีเทคโนโลยีในการ online meeting อ่ะซึ่งบางทีอ่ะเราสามารถเอาเทคโนโลยีเข้าไปถามตอบเขาในออนไลน์ได้เลย โดยที่จะไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้ากันด้วยซ้ำอันที่สี่เราเราเรียกว่าแบบ role play หรือจริงๆก็คือเหมือน
การที่เอาตัวเราเข้าไปเป็นลูกค้า
ใช่
อ่าฮะ
ผมว่าอันนี้มันน่าสนใจมากก็คือถ้าในฐานะนักการตลาดหรือว่านักทำโฆษณาอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้ลองเข้าไปถึงบทบาทของความเป็นคนซื้อของหรือความเป็นผู้บริโภคจริงๆบางทีเขาไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมต้องมานั่งซื้ออันนี้ คือเราอาจจะมองในเรื่องของโจทย์ในเรื่องของ brief ที่มาจากลูกค้าอ่าว่าโอเคเราอยากขายสินค้าตัวนี้นะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าคนที่เขาจะซื้ออ่ะเขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาถึงต้องซื้อแล้วมันต่างจากของที่เขาซื้ออยู่เดิมยังไงการ role play ตรงเนี้ยมันทำให้แบบเราสามารถเข้าใจมุมมองของคนที่ใช้สินค้าได้จริงๆ
ทีนี้หลักการในการที่หา Insight เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากคำว่า why แล้วกันเนาะเพราะว่าคำว่า why เนี่ยทำไมเนี่ยมันสามารถเป็น open end questions แล้วทำให้เราสามารถที่จะหาคำตอบได้มากขึ้นจากผู้บริโภคแล้วกัน
อย่างคำว่า why คือมันควรจะเป็นคำถามเปิดเนาะเพราะว่ามันจะมีการตั้งคำถามอะตอนแรกทุกคนจะตั้งคำถามมาเหมือนคำถามปลายปิด yes or no ใช่หรือไม่ใช่เอาหรือไม่เอาอย่างนี้แต่ว่าเวลาที่เราจะขุด insight จริงๆอ่ะมันคือการต้องตั้งคำถามปลายเปิดว่าเออเพราะอะไรยังไงแล้วยังไงต่อ ทำไมถึงไม่ชอบ แล้วถ้าชอบแล้วจะชอบได้มากกว่านี้ได้ยังไง คือตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นขุดลึกลึกลึกลงไปเรื่อยๆ เราไม่ได้แค่ขุดครั้งเดียว แต่เราขุดเหมือนแบบตักเข้าไปให้ลึกที่สุด
สอนเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่ช้อนลงไปเรื่อยๆ
ผมย้ำนะครับว่าทำไมเราถึงใช้คำว่า why ดีกว่าจะใช้คำว่า yes no หรือว่าใช่หรือไม่ใช่ ก็เพราะว่ามันย้อนกลับไปในเรื่องของ fact กับ insight เนาะ เพราะว่า fact มันคือความจริง yes no มันก็คือเราแค่หาว่า yes หรือ no มันก็คือแค่หา fact เฉยๆ แต่คำว่า why เนี่ยเราสามารถที่จะเจาะลึกแล้วก็ทำอะไรหาในเรื่องของ meaningful answer ที่มันชัดเจนมากขึ้นในคำตอบคำตอบนั้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราใช้เป็นทริคในการที่ในการที่จะหา insight ต่างๆเนาะ
ทีนี้เราก็รู้จักกับเรื่องของวิธีการเก็บข้อมูล วิธีการถามคำถามเพื่อให้ได้ Insight แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่นิวปกติเนี่ยเวลาทำเรื่องของ Insight เนี่ยเรามีการทำ segmentation ใช่ไหมเพื่อให้มันเข้าใจง่ายขึ้น
เข้าใจง่ายขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องยาก
อืม
แต่ว่าจริงๆ แล้วการทำ Insight เนี่ยเราต้องระบุ target ให้มันชัดเจนเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะถามว่าสำหรับการที่ sharing ใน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 รายการของเราเนี่ย ผมว่าเราเอามารวมเป็นกลุ่มเพื่อที่ทำให้มันเป็นพูดภาษาง่ายๆ แล้วกันเนาะ ก็เพื่อที่เป็น springboard แล้วกัน เพื่อจะไปแตก insight ต่อง่ายๆ เราจะแบ่ง target เป็น สี่ กลุ่มแล้วกันเนาะ กลุ่มแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม identity builder ก็คือกลุ่มที่กลุ่มวัยรุ่น เรียกว่า identity builder คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละ กลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มที่ กลุ่มเด็กวัยรุ่นยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็ยังไม่มี responsibility อะไรที่แน่ชัดเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสนใจแต่ตัวเองขึ้นไป เพราะฉะนั้นโฟกัสของเขาก็คือสนใจตัวเองทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นที่อยู่ภายใต้ spotlight นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น career builder ก็คือคนที่เริ่มทำงาน สิบ ปีแรกนะครับ คนที่เริ่มทำงาน สิบ ปีแรกก็เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็เริ่มทำงานเนี่ยแหละ สิ่งโฟกัสของเขาจะเป็นโฟกัสในเรื่องของทำยังไงก็ได้ให้ไปอยู่ที่จุดสูงสุดของ career ของเขา เพราะฉะนั้นโฟกัสของเขาก็คือจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การทำงานแล้วก็เรื่องของ image นะครับ กลุ่มที่ สาม เราจะเรียกว่า family builder family builder ก็คือกลุ่มที่สองแหละกระโดดมาเป็นกลุ่มที่ สาม แต่งงานและมีลูก คนแต่งงานและมีลูก อะไรก็ตามที่เคยถูกเป็น frame ในเรื่องของการทำงานเนี่ยทิ้งไปแล้วไปโฟกัสที่ลูกแทน เพราะฉะนั้นลูกจะเป็น center of attention แทน แล้วกลุ่มที่สี่เนี่ยจะเรียกว่าเป็น new life builder นะครับก็คือคนกลุ่มเกษียณ คนกลุ่มพ่อกลุ่มแม่เราเนี่ยแหละ เพราะว่าคนกลุ่มเกษียณเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีเงินเยอะมาก มีเงินจากเกษียณ แต่ว่าไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องมี responsibility อะไรแล้ว เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขาสนใจได้จริงๆ เพราะฉะนั้น สี่ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เราตั้งไว้เป็น springboard ในการที่หา insight ต่อไป
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ Insight เนี่ยเราไม่ได้แบบพูดถึงเป็นแค่กลุ่มๆนี้แต่ว่าเราเอากลุ่มนี้ไปแตกโจทย์ให้มันลึกแล้วก็มีความ sharp แล้วก็แบบมีความน่าสนใจมากขึ้นยิ่งอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นแค่ episode แรกของเรานะครับ
อืม
เราพูดว่า Insight คืออะไร มันสำคัญยังไง วิธีการหาเป็นยังไง แล้วเราแตกกลุ่มยังไงบ้าง หลังจาก episode นี้ episode ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจาะลงไปในแต่ละกลุ่มนะครับว่า Insight ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกท่านสนใจในเรื่องของ Insight อะไรสามารถติดต่อมาที่ Marketing Oops ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ให้ฟังครับ
Episode ต่อๆไปต้องอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะลึกในแต่ละกลุ่มให้ฟังแล้วนะครับ แล้วก็รับรองว่าฟังสนุกแล้วก็เข้าใจไม่ยากครับ ลองติดตามได้ที่ Marketing Oops Podcast นะครับ หรือว่าเข้าไปดูในแพลตฟอร์มวิดีโอก็ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ